ฝนตกแรงมาก ครึ่งชั่วโมงยังไม่หยุด ตอนให้ตกก็ไม่ตก ว่าไงเดลต้า ดังไฟติดหรือยัง ฮะ ติดแล้ว เราจะกินหมูกระทะกัน ไหนๆ ไปดูเตาสิ ไปดูเตาสิ มาเร็วๆ ดังติดไหม เดลต้าดังไฟ อนุบาล 3 ดังไฟติดไหม ป๊าด สุดยอด ลูกหลานอีพ่อ คือเก่งแท้วะ ดังไฟติดเสยเลย อนุบาล 3 เราจะกินหมูกระทะกัน เขาจะเกี่ยวข้าวแล้วก็ตก แต่ตะกี้ก็บ่ตก